อ่าเข้าสเลดนะครับไอ้ที่ตบมือเนี่ยคือเข้าสเลดนั่นเองฮะ เมื่อกี้เข้าไปแล้วมันเห็นแล้วเปล่าวะ <laughs> อืมอ่าเข้าสเลดนะครับไอ้ที่ตบมือคือการเข้าสเลดนั่นเองเพราะว่า ถ่ายสองกล้องเนี่ยกล้องที่ส่องเข้ามาที่หน้าผมเนี่ย ก็เอ่อเป็นกล้องมุมมองของที่สองกล้องกว้างกล้องแคบหรือแทนสายตา พี โอ วี ก็เป็นกล้องที่หนึ่งไปแล้วกันเนาะ โอเค ผมก็กำลังหาของ ซึ่ง เอ่อ แน่นอนแล้วว่าไอ้ที่หาอยู่มันไม่เจอไม่มีซึ่งก็คือ มันไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ย ก็หาให้มันแบบ มากกว่าเดิมเท่านั้นเองบดีฮี เมื่อคลิปที่แล้วนะฮะก็ เล่าไว้ว่าว่าทำไม The Terminator จึงต้อง อะไรอ่ะ ข้ามมิติมาเสร็จปุ๊บ ไปหา หาอะไร หาเสื้อผ้าใส่ ก็คือเหตุว่า มันแทรกบอทเวนอม เข้ามาก็ฟังไปพร้อมๆกันก็คือว่า ลักษณะของเวนอมก็ด้วยก็เปรียบเสมือนกับ ตัวเรานะครับเหมือนครั้งหนึ่งในสมัยนั้นน่ะนั่งอยู่ในบ้านบิ๊กบราเธอร์เนี่ยครับนั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่งอยู่กำลังนั่งคิดว่าจะโหวตใครไม่โหวตใครนี่แหละ ตึ้งเขาให้เท่านั้นแหละครับมันหมุนสิครับความรู้สึกโอ้โห ไม่ใช่มึนนะ ไม่ใช่เจ็บปวดมึนงงเบอร์ชา ความรู้สึกเราก็หมุนตุ้ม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 เลยครับนั่นแหละ หลังจากนั้นมันก็หนึ่งสองสามสี่ทีนี้เพราะฉะนั้น ก็เอาเรื่องตัวเองมาเล่าให้ฟังว่า แล้วก็เริ่ม มันไม่ได้ตามหาคำตอบหาเหตุผลหาอะไรหรอกก็แค่รู้สึกได้ เพราะอะไรครับไอตัวรู้สึกได้อะ มันอะไรครับมันจำตัวเองได้ครับนี่ จำในแบบของตัวเองได้ เดี๋ยวนะเก้าอี้ มันสูงได้มากกว่านี้ไหม พอมันจำในแบบของตัวเองได้แล้ว บ้างแล้วนะบ้างแล้วเปอร์เซ็นต์การจำ มันก็อะไรครับ ก็หาของครับเดี๋ยวดูก่อน โอเคว่าจะเก็บ เก็บว่าจะอะไรเก็บบ้างเนาะ เปอร์เซ็นต์การจำได้เท่ากับเท่าไหร่ซึ่งตอนนั้นผมทำงานการกุศลอยู่นะ ผมก็ไม่ได้ไปค้นค้นคว้าหาข้อมูลอะไรนะครับก็ทำหารู้ไหมว่าในจุดที่ทำนั่นแหละเป็นการใช้จริงโอ้โห ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ ความรู้สึกตัวเองนะครับตอนนั้นไม่ได้เรียนรู้นะเป็นการ มันใช้อ่ะแต่มาทบทวนตอนเนี้ย เนี่ยมาเรียนรู้ตอนเนี้ยมารู้มาเรียนอ่ะรู้สึกแล้วก็มาเรียนเรียนอะไรเรียนความรู้สึกเออเอาสิมันจะไม่เหมือน เรียนภาค ภาคจำนะครับอันนี้มันไม่ได้จำมัน มันเกินจำมันถึงจำได้เกินจำมันถึงจะจำได้นะครับ ถ้ายังจำอยู่ก็ยังคง เขาเรียก มันต้องคิดเอาก่อนอ่ะถ้าคิด คิดคิดจากสิ่งที่จำ กับคิดจากสิ่งที่รู้สึกมันต่างกันเห็นไหมฮะ มันคนละ มันคนละเรื่องเดียวกันโอเคเนาะ เพราะนั้นก็ว่าไปนะแต่ละคนนะครับเป็นสิทธิชอบโดยธรรมชาติของแต่ละบุคคลชอบโดยธรรมชาตินะครับไม่ใช่สิทธิชอบโดยตามกฎหมายนะ ตามกฎหมายมันมนุษย์สร้างยอมรับกันเอง ขีดเส้นประเทศขีดเส้นภูมิภาคขีดเส้น การค้าเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองระดับโลก โลกเป็นหนึ่งใบ มี ยู เอ็น มีสหประชาชาติใช่ไหมมี มีหมดอะโอเคไหมทีนี้ไอ้ตัวกลางในการมีตรงนี้มันผมมองว่ามันเป็นเรื่องของตั้งแต่ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนก็คือเรื่องของ เอ่อมันนี่ ตั้งแต่สมัยหิน เอ่อหอย เอ่อเงินทองหน้าจนมาบิตคอยเนี่ยครับตั้งแต่ เดิมมาอนาล็อกจนเข้าสู่ระบบดิจิตอลพอเป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นควอนตัมเนี่ยครับตอนนี้เพราะนั้นตัวกลางตรงนี้แหละครับในการที่เกิดการได้เสียไอ้ตัวได้เสียเนี่ยครับเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่คำว่าสงครามนั่นเองนะครับการล่าอาณานิคมของเจ้าอาณานิคมทั้งหลายก็ยังคงสร้าง สร้างปรากฏการณ์ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังคงคงอยู่ และมาใกล้ตัวเราก็คือ ข้างเคียงข้างบ้านเราก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเอาละเล่าเรื่องนี้ทำหาเลยวะ <laughs> ถ้าเล่าเรื่องตัวเองโอเค กำลังจะบอกว่า พอมันจำได้ครับมันจำในความเป็นตัวเองได้ จำได้มันจำได้เอง จำความเป็นตัวเองได้ ทีนี้ประเด็นคืออะไรในตลาด ก็มีการเสนอ นำเสนอของ หลายเจ้าใช่ไหมครับหลายท่าน ในรูปแบบของภายนอกและภายในส่วนมากภายนอกเป็นเรื่องของการจำนะครับจำภายนอกกับจำภายใน ใช่ไหม ผมนำเสนอว่าภายนอกเป็น infinity นี่หาดูในกระเป๋า infinity ภายในมันศูนย์ nity เห็นไหมครับมันเป็นจุดเริ่มต้นส่วนภายนอก หาที่สิ้นสุดไม่ได้หรือจุดจบไม่ได้แต่และเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแต่และไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่านะครับว่าจะไม่ได้เออครสเนี่ยมาเดินทางมาถึงตรงนี้ มาพูดถึงก็คือ เป็นได้มากกว่าหรือเลือกหรือ select choose ใช่ไหม choose หรือเปล่าไม่รู้ select ได้มากกว่ากำลังหาภาษาที่ลงตัวคือ เออเลือกได้มากกว่าทุกวินาทีเลยนะ ถามว่าทำไมเอาไปล้อกับกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่เกิดการแลกเปลี่ยนอยู่ตลอด ต้นทางกลางทางปลายทางตรงกลางเนี่ยครับเกิดการแลกเปลี่ยน ต้นทางจากเอ่อเขาเรียกอะไรของเล็กไปหาของใหญ่สุด infinity พอสุด infinity เสร็จปุ๊บนั่นแหละครับ U-turn กลับเข้ามา unity ในแต่ละ unit ซึ่งใครล่ะที่จะสามารถ จำได้นะครับเส้นทางการเดินทางของตัวเอง ของแต่ละคนแต่ละท่านซึ่ง แน่นอนในตลาดหรือสองข้างทางก็จะมีร้าน โชห่วยซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าแบกระดินทั้งคนสัตว์สิ่งของ ก็ นำเสนอการแลกเปลี่ยนอยู่ผมเรียกว่าเซลแมนนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่จริต เอ่ออะไรอะความรู้สึกของนึกคิดความรู้สึกของความเข้าใจความรู้สึกของบันทึกความรู้สึกของการกระทำของแต่ละคนจะสอดคล้องอย่างไร เป็นได้มากกว่าตั้งแต่หนึ่งวินาทีจนถึงเป็นล้านล้านพันปีประมาณหมายความว่า ใช้ระยะเวลาสั้นน้อยต่างกันแล้วแต่บุคคล เป็นสำคัญนี่พูดในเชิงของความเป็นธรรมชาติตัวเรานะครับพูดในเชิงของตัวเลขพูดในเชิงของสถิติพูดในเชิงของครูบันคารวันตำแหร่ก็เป็นเรื่องของใดๆของแต่ละบุคคลเหมือนกันก็คือ เลือกได้นะครับทีนี้มาถึงประเด็นที่บอกว่าทำไม อานนท์ อานนท์ชวาสเนเกอร์ไม่ใช่อานนท์ <laughs> อานนท์ มาปุ๊บ หาเสื้อผ้าใส่เลยเหตุเพราะว่าเปรียบเสมือนครับว่าเวลาเราจำได้อะสำหรับคนที่จำได้แล้วมีเปอร์เซ็นต์ของการจำครับแคบคลาครับมักจะตามหาตัวเอง พอจะเริ่มตามตามตามอะครับมันก็ต้องไปเทียบไลท์เทียบคือเพราะว่าต้องเทียบกับตัวเองภายในว่ามันคืออะไร อ้าวครูบั๋นขนวันตำแหร่ให้บริการได้ไหมอ้าว unit บุคคลคณะบุคคลนู่นนี่ให้บริการได้ไหมนี่พูดเรื่องภายในนะครับก็จะมีหลากหลาย ทฤษฎีหลากหลายภาคกิจกรรม ทีนี้ประเด็นคือพูดตามตามอะไรตามนัยยะที่ครสนำเสนอคือเฮ้ยถ้ามันจำได้ ไอตัวจำไม่ได้หรือเกินจำนะครับมาตรฐานอ่ะมันเกิดขึ้น บนสมมติฐานของ ตัวเลือกที่มีอยู่อย่างมากมาย จนไปตลอดจนมีข้อจำกัด จะเลือกอันไหนดี แน่นอนแหละภาพสะท้อนนะครับภาพสะท้อนภาพสะท้อนเนาะ มันเคลียร์ไหมล่ะ Black Window เออ Black Black Mirror กับ Black Briar <laughs> Black Briar อันนี้ต้องดู Bob Voy ต้องดู Thunderbolt นะฮะ อยู่ตรงกลางระหว่าง Bob Boy และหรือเป็นได้ทั้ง เอ่อ Bob Voy หรือแม้แต่ว่าจังหวะที่เอ่อนีโอโดนเปรี้ยงไป ตุ้มล้มล้มเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งทุกอย่างช็อกฟิตช็อต feel เลยมอร์เฟียสบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มอร์เฟียสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังจากเฮ้ยนั่นแหละครับ เอ่อ ดีโอลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาไม่พอนะสมิธมันก็สวนมาเลย สามสี่ เมตรกับเพื่อนๆ มันก็หันไปมองแน่หันไปมองเสร็จ อะไรอะ มันมีทั้งภาคหนึ่งและภาคสองด้วยนะหันไปมองเสร็จ มันก็หึอะไรวะอะไรวะกับตัวเอง มันตั้งคำถามไอ้สิ่งที่มันเห็นว่า ไอ้ห่ายิงมาแล้วมันช้าลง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  <laughs> จนมันอาจจะหลบได้ก็ได้ไม่ใช่อาจจะหลบได้ก็ได้หรือแม้แต่ว่ามัน มันอะไร มัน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  มันล่วงอ่ะ ไอ้ลูกตะกั่วของสมิธอ่ะ วัตถุมันล่วงลงไป หรือแม้แต่นึกไปถึงตรงที่เอ่อนีโอไปหาเทพยากรตอนที่ไป อะไรอะไปถาม ถามหาตัวเองหรือถามหาว่ามันยังไงต่อเห็นไหมครับ ก็ไปถามหาผ่านเทพยากร ใช่ไหมครับอ้าวแล้วเดี๋ยวเสียงมันจะ ถ้ามาอย่างนี้เดี๋ยวเสียงมันจะมันจะไอ้นี่คนผมถือแล้วกันเนาะ ก็ไปถามหาเทพยากร ก็นั่นแหละครับตามหาตัวเอง ตามหาตัวเองผ่านมอร์เฟียสตามหาตัวเองผ่านทรินิตี้ตามหาตัวเองผ่านเพื่อนทรินิตี้ ถามแม่งหมดแล้วอ่ะแม่งก็ยังไม่ได้คำตอบ แต่รู้แล้วว่าทุกทุกทุกคำตอบแม่งพาไปสู่ ระหว่างการเดินทางที่ ที่จะบอกว่าเริ่มแคบลงแคบลงแคบลง พอแคบลงเสร็จอ่ะตัดกลับมาช็อตที่ ลูกเอ่อลูกตะกั่วของสมิธมันมา มันก็ฮือกับตัวเองอ่ะมองไปแล้วมันก็มาฮือกับตัวเองไอ้จุดฮือกับตัวเองนั่นแหละครับเพื่อนเรียกว่า เอ่อหางตาแต่ว่าอ๋อเขาเขาเรียกแบบนั้นแต่ว่าผมอ๋อมันแบบนี้เหรอเออเอ้าไอ้ห่า <laughs> งั้นคนที่มันรู้สึกได้แล้วรู้สึกได้นะครับมันคุยกับตัวเองมาตั้งนานแล้วนี่หว่าที่ก็บอกว่า deep talk เห็นไหมดีนะว่าปัจจุบันนี้เปิดกว้างสำหรับเรื่องของ อะไรแบบนี้ ซึ่งอะไรแบบนี้ก็เขาเรียกว่า ด้านตรงข้ามด้านเท่ากับระบบควอนตัม ระบบควอนควอนตัมก็มีความถี่คือระบบ เอ ไอ ที่ว่าเนี่ยครับไอ้อัลกอริทึม ห้าจุดห้าจุดศูนย์ แล้วตอนนี้ มันมา หนึ่งจี สองจี ห้าจี ไม่รู้เกี่ยวกันกับควอนตัมหรือเปล่านะครับและหรือวิชาที่เรานั่งเรียนกันก็คือรูปแบบของจิตวิทยา อันนี้ทั้งหมดที่ว่ามาอยู่บนโลกออนไลน์นะครับชัดเจนเนาะเสร็จปุ๊บไอ้ที่พูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติหมายถึงว่าเฮ้ยมันรู้สึกถึงการจำตัวเองได้ พอมันจำได้ เหตุจากว่าเอาตามแม่งหมดแล้วไอ้ห่า จะตามกี่เปอร์เซ็นต์ตามมากนะคือหาคำตอบถ้ามันไม่ได้หยุดครับ หรือสุดแล้ว หยุดแล้วสุดแล้วครับ ส่วนมากจะถามว่าประเด็นหลักๆคือจริงไหม <laughs> เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าไอ้ดีจะบ้าเพี้ยนเนอะ ระดับนี้นะครับมันต้องเลยไปไกลแล้วครับ เออเพราะว่าคำตอบของการจำเนี่ยมันไม่สามารถตอบการเกินจำได้นึกออกไหมครับทั้งคนสัตว์สิ่งของ เขาเรียกว่าคำตอบ ของครูบันขาลันวันและตำแหรครับ มันไม่สามารถมาตอบความเป็น หนึ่งเดียวได้ หนึ่งเดียวเนี่ยคำตอบมันอยู่ที่ ตรงที่อ้างถึงอ้างอิงที่มันเป็นอยู่คือนั่นแหละ ไม่รู้เรียกว่าอะไร being หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ทราบเลย โอเคเนาะหรือก่อนการมีแล้วก็มามีแค่นั้นเองครับเนี่ย ทีนี้พอเล่าอย่างนี้ชั้นลึกเดี๋ยวก่อนกี่นาทีวะอ่ะสิบสองนาทีเอาล่ะสรุปรวมความว่าที่ The Terminator มันมันอะไรนะมันหาเสื้อผ้าใส่ คืออะไรครับถ้ามันเดินแก้ผ้าโท่งๆอ่ะนั่นแหละโดนอุ้ม <laughs> เข้าใจยังเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เริ่มจำตัวเองได้แล้วครับอย่าทะเลอะทะล่า เป็นตัวเองที่บอกว่าเฮ้ยเกิดมาต้องเป็นตัวเองเป็นอย่างนี้อย่าไปเกรงใจใครอันนี้ผมว่ามันได้สำหรับคนพูดแต่สำหรับทั่วไปที่เกินจำนะเป็นตัวเองอ่ะหมายถึงว่าจำตัวเองได้ เป็นตัวเองเสร็จปุ๊บยูเทิร์นกลับมาเป็นทุกคนหรือเป็นใดๆครับ ไม่งั้นนะฮะเอาความเป็นตัวเองนะครับไปพูดคนสัตว์สิ่งของมาอยู่ภายมันจะอยู่ภายใต้เงื่อนไข เวลา ให้เข้าใจบริบทด้วยนะครับเหมือนไปต่างประเทศผมไปอินโด ไปมาเลเซียไปอเมริกาเราก็ต้อง ปรับตัวให้เป็นอยู่คือในจุดที่เรา หลอมรวมหรือว่าจุดร่วม นะครับ ผมเรียกว่าร่วมกับรวมกันไม่งั้นมันก็จะไม่เหมาะสมนะครับแล้วเราก็จะ อยู่ลำบากชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้น นี่คือคำตอบของคลิปนี้ไว้ท้ายคลิปสำหรับเพื่อนๆที่เนี่ย <laughs> เอ่อชอบนะฮะอันนี้ก๊อปปี้มาจากอีกช่องหนึ่งนะครับ ชอบ เอ้ยโอเคไว้สนามเด็กเล่นนี้มันดูในแบนเนอร์ผมนะครับมันเป็นสนามเด็กเล่น ถ้าเห็นแล้วมันคุยกับตัวเองได้ฟังแล้วมันทำให้คุยกับตัวเองได้ อ่าครสรับจ้างฟังที่ Fastwork <laughs> ได้คือข้อที่หนึ่งอยากสนับสนุนช่องก็ไปที่ คิว อาร์ Code เข้า The Banking เลยเข้าไประบบ Fiat เลยนะครับถ้าเข้า Fiat ไม่ได้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะกลับหากันได้ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำการสั่งสินค้าต่อเออเข้าท่าเว้ยนอนอั้นมานานว่าจะเล่าเรื่องที่อยากจะเล่าตอนนั้นนะนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ละ มันไม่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 ใช่เวลานั้นคนละเวลา อันหนึ่งนะครับเวลาเล่าขอให้เป็นปัจจุบันหรือว่าเราจะเริ่มต้นคลิปหรือลงคลิปก็คือ เอ่อภาษาเอานี้ยืมมาจากเพื่อนรุ่นพี่นะครับ ภาษาเจียนครสเจียนเนี่ย เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนเพราะอยู่ภายใต้เงื่อนไขธรรมชาติก็คือความเปลี่ยนแปลงนั่นเองเพราะฉะนั้นมันอยู่ภายใต้เงื่อนไขความเป็นปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปมันก็คือเป็นอดีต นึกออกไหมครับอดีตของปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคือถ้าเป็นอดีตของปัจจุบันตอนที่พูดณตำแหน่งนั้นต้องเป็นอนาคต ของปัจจุบันตรงเนี้ยมันจะเป็นอดีตของปัจจุบันที่ยืนยันตรงเนี้ยนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวรูปแบบถึงบอกว่าการนำเสนอเนี่ยครับค่อนข้างละเอียดอ่อนและบอบบางมาก ถ้าหากว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับนอกตัวมากเกินไป เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ เอ่อ จำตัวเองได้แล้วเอาเป็นว่ารู้สึกได้แล้ว เอาไว้เป็นคลิปถัดไปที่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันไปยังไงต่อเออ <laughs> หาเรื่องหาเรื่องฟังต่อ <laughs> แล้วเจอกันที่ครสจ้างฟังที่ Fastwork ครับหรือแม้แต่ที่ใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันครับอ้าวเฮ้ย โอเคนึกว่ามันตัด